ครับสำหรับคำสั่ง What New SolidCAM สองพันยี่สิบ ตัวต่อไปมีชื่อว่า Floor Finish Only นะครับ ซึ่งคำสั่งนี้มันจะอยู่ในคำสั่ง Face Milling อีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น option นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ที่จะมาช่วยในการปาดหน้านะครับ อย่างเช่นก่อนอันนี้นะครับ ถ้าเราปาดหน้าเราเผื่อสต็อกไว้เยอะเราต้องมีการปาดหยาบไปก่อน แล้วก็ตามด้วย finish นะครับ แต่อันนี้มันจะเป็น option ที่ว่าเรา finish อย่างเดียวนะครับ โดยคำสั่งก็คือเราเลือกคำสั่ง face มานะครับ แล้วไปกำหนดพวก feed รอบนะครับต่างๆ ใน feed รอบก็จะมีนะครับ option หรือว่าชื่อที่ขึ้นมาว่า feed finish กับ spin finish นะครับ จะแยกกันโดยสิ้นเชิงระหว่าง feed รอบการกัดหยาบนะครับ กับ feed รอบการเก็บ finish นะครับ จะแยกมาให้นะครับ option ตัวนี้หลังจากนั้นก็มากำหนดพวกเลเวลต่างๆนะครับ ว่าในการเก็บผิวนี้เราจะให้ลงครั้งละเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่ตัวเทคโนโลยีนะครับ ก็จะมี option เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว floor finish only นะครับเราก็ทำการติ๊กนะครับเลือกเครื่องหมายถูก active ไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปทำการ save calculate นะครับ เพื่อดูลายสัมผัสแล้วก็ไป simulate เพื่อจำลองการตัดเฉือนนะครับ อันนี้เรากดเป็นซิงเกิลนะครับ เพื่อจะดูว่าตัวโปรแกรมนะครับจะทำการดึง feed รอบที่เป็นเงื่อนไขการ finish เท่านั้นนะครับมาใช้งานนะครับ จะไม่ได้ดึง feed รอบที่เป็นเงื่อนไขของการกัดหยาบที่อยู่ตัวด้านบนนะครับ มาใช้งานนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราครับสามารถเลือกใช้งานได้นะครับ ตามต้องการว่าจะกัดหยาบหรือว่าจะเก็บผิวนะครับอย่างเดียวนะครับ